โอ้ ตรงนี้เป็นหินว่ามันก็ เดินง่าย โอ้ มีลุงด้วยครับ สวยงามทุกคน โอ้สดชื่น จะมาเดิน ป่า ชื่อว่าน้ำตกเหวอีอ่ำนะครับ เป็นน้ำตก แนวรัฐวิสาหกิจให้ทุกคน เดินกันนะครับ นี่ก็เป็นจุดลงทะเบียนของที่เราจะไปเดินน้ำตกกันนะครับผม อันนี้ก็กำนันกำนันอะไรนะครับ
กำนันกำนันพรเทพครับ
กำนันพรเทพครับ ก็
เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน
เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนที่นี่ครับการเปิดป่าเนี่ยครับ
ครับ ครับ
คือจะเปิดช่วงไหนบ้างอะไรบ้างของทุกๆปีครับ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ทาง อุทยานนะครับขอให้เราทำเรื่องขออนุญาต นะครับ จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนะครับ แล้วก็ไปร่วมกับการท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ แล้วก็ไปขออนุญาตจาก สำนักอุทยาน แล้วก็ อุทยานชาติเขาใหญ่
เขาใหญ่
ขออนุญาตมาสี่สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
สี่ครั้งปีนี้ได้ได้แค่สี่ครั้งก็ถือว่าเป็นการ
หนึ่งปีได้สี่ครั้งใช่ไหมครับ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองทดลองในการเปิดในดูการบริหารจัดการของวิสาหกิจชุมชน
เป็นครั้งที่
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของของน้ำตกนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับหลังจากปิดไปประมาณเกือบสิบปีครับ
อืม
แต่ก่อนนี้ทางท่าน หัวหน้าอุทยานที่เขาดูแลเขตทางเนี้ย เขาก็จะขอความร่วมมือจากชาวบ้าน ในการไปปลูกป่าไปอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เวลามีนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมามามาเที่ยว ก็อนุญาตให้ขึ้นเป็นครั้งคราวแต่ก่อนก็มีนะครับเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วมีไกด์ชุมชนเขาเรียกอะไรคนนำทางชุมชนอะไรตรงนี้
สิบปีที่แล้วมันมัน ความเป็นมามันพอๆกับโกดีดกไหมครับ ประวัติเขา
ไม่ทราบเลยคุยโดยผมไม่รู้
อ๋อโอเคครับ แต่ว่าอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แต่ว่าเป็นรัฐวิสาหกิจเราต้องขออนุญาตชุมชนกับเจ้าหน้าที่ป่า
ใช่ ใช่
ใครมาแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนมาลงทะเบียนก่อนนะคะ
ไม้โอเคครับถ้าใครมาก็ ติดตามได้ทางเพจไหนอะ
วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวตำบลโพงาม
อ๋อครับ เราไป search ในเพจได้เขาจะมีเปิดทุกๆปี
ใช่ครับ
ปีละสี่รอบหรืออาจ
ไม่ปีปีหน้าว่าจะขอเขาให้เปิดทั้งครบทั้งสามเดือนใช่ครับปีหน้า
ปีหน้าจะขอให้มากกว่านี้ อ่า อืมเป็นเป็นป่าดิบชื้นหรือว่ายังไงครับ
จะทำเรื่อง เป็นป่าประมาณยังไม่ถึงขนาดดิบชื้น
ยังไม่ถึงกับดิบชื้นใช่ไหมครับไม่มีทากไม่มีอะไร
ใช่ครับ ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
มาแล้วมาลงทะเบียนก่อนนะคะ
โอเคครับก็ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวเดินทาง ขึ้นรถครับผม เพื่อจะเดินทางสู่จุดเริ่มต้นการเดินทางของพวกเราครับ แล้วก็มาถึงจุด
เอ่อ
เริ่มต้นการเดินทาง
เราจะมี เดินหน้าคนหนึ่งหลังคนหนึ่ง ใครไม่ไหว หรือเหนื่อยให้นั่งพักนะครับ ถ้าใครไหวก็ตามเจ้าที่ไปได้เลย แล้วก็เราจะมีเจ้าที่ข้างหลังอ่ะคอยดูแลคนที่นั่งพัก ถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำเลือกได้เลยครับ ซ้ายขวา แล้วก็ ดูแลทรัพย์สินตัวเองด้วยนะครับ โอเคครับ เที่ยวให้สนุกครับ
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้นการเดินทางกันแล้วทุกคนมาครับ ไปรับชมกัน ครับ เจอทางปูนก่อนลำดับแรก พอขึ้นมาเรื่อยๆก็อากาศเริ่มดีขึ้นนะ มีความชื้น มีลมเย็นๆ ไปกันต่อ ระยะทาง สี่กิโล สี่กิโลกว่าไปกับสิบ เกือบสิบโลนะ นะครับ เป็นป่าชื้นเนาะ ก็จะมีพวกยุง พวกแมลงเยอะ ยุงจะเยอะมากๆ ใครจะมาก็ เตรียมยากันยุงหรือซอฟเทลทาติดตัวไว้นะครับ เดินกันมาเรื่อยๆ พอเราเดินขึ้นมาได้ประมาณ ชั่วโมงนึง ประมาณชั่วโมง เราก็จะเจอทางลาบ นี่ครับ เป็นทางลาบแล้ว เดินสบายแล้วล่ะ นี่ครับ เดินมาก็นี่ เราจะเจอแปลงปลูกป่าหวาย โอ้โห นี่ครับ แปลงปลูกป่าหวาย โอ้นี่นะ ที่เขามาทำหวายกันใช่ไหมอ่าเนี่ยเขาจะเขาจะพันกันนี่ โอ้สวยงามนะ โอ้นี่ครับ ป่าหวายป่าหวาย ครับก็หลังจากที่เราเดินมาได้กันสักพักหนึ่งครับ แล้วก็ แล้วก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ เป็นจุดที่ น้ำตกของเราเลย นี่ครับ ก็จะมีต่างๆนี่ครับ เป็นจุดถ่ายลงถ่ายรูป
เดินไปไกลนะครับลงลื่นอันตรายนะครับ
อ่า นี่ ก็ อ่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะ มานั่งกินข้าวกัน แล้วก็ เตรียมตัว เดินลงไป ที่น้ำตกข้างล่างของเราครับ นี่ครับวิวก็จะประมาณนี้ ครับตอนนี้ก็เราถึงจุดหมายนะพี่ อันนี้พี่สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็ถึงจุดหมายแล้วนะพี่นะ
ครับผม อันนี้คือตรงบริเวณน้ำตกเหว
เออ
เยี่ยม
เหวอีอ่ำ
ครับผม
โอ้คล้ายๆเหวนรกเลยนะ
<laughs>
แต่เหวอีอ่ำนะครับก็แล้วเราจะเดินลงไปต่อใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ครับ เดี๋ยวมันมีลงไปข้างล่างน้ำตกอีกหน่อยหนึ่ง
เดินไปต่อก็ อ่าแล้วก็คือจุดแลนด์มาร์คเลย
ใช่ครับ
ก็คือเราถึงแล้วแหละ แต่เพียงแค่เราเดินลงไปเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันครับผม อู้ ตรงนี้เป็นหินเรียบลงไปเลยนะ ว้าทานน้ำ อ่า อากาศดีมากทุกคน โอ้โคตรสดชื่น เดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน ว่ามันก็ เดินง่าย โอ้ มีลุงด้วยครับ สวยงามทุกคน ว้า สวยมาก นะผมมาที่ไหนธรรมชาติต้อนรับเสมอ โอ้ย ครับ เดี๋ยวเราลงไปเก็บบรรยากาศด้านล่างกันทุกคน เนี่ยครับ ก็จะเป็นทางลงของเรา ไปยังน้ำตก นี่ดูทาง โอ้เอาเรื่อง เอาเรื่องครับ ไปกันต่อ นี่ครับ นี่ครับ ทางก็ชันประมาณนี้ เดินลงมากันเรื่อยๆ ครับพอเราลงกันมาได้นะครับ นี่ เราก็มาถึงแล้วครับผม โอ้โห สวยสวยใช้ได้ใช้ได้ มาถึงแล้ว ดาวทุกคน เป็นไงบ้างครับพี่ โอเคฮะ สดชื่น ชื่นสดชื่นถึงแล้วเว้ย เลาะมาทางนี้ครับสวัสดีครับน้ำตกเหวอีอ่ำ โคตรสดชื่น โอ้โห เดินไม่ยากครับ สดชื่น เรามาถึงแล้ว